ยิ่งขุดยิ่งพีค หลวงพ่ออลงกตถูกจับโป๊ะวุฒิการศึกษา ไม่พบชื่อเรียนม.เกษตร จบโทออสเตรเลีย ตั้งแต่คณะยังไม่ก่อตั้ง The Keypoint News จะสรุปให้ฟังค่ะ พีคแล้วพีคอีกกับเรื่องราวของหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุที่นักข่าวตาดีได้ไปสืบพบว่าประวัติการศึกษาของหลวงพ่อนั้นดูจะมีพิรุธเว็บไซต์ของวัดรวมถึงพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิซึ่งหลวงพ่ออลงกตเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งได้ระบุข้อมูลประวัติด้านการศึกษาของหลวงพ่ออลงกตเอาไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จบชั้นประถมศึกษาโรงเรียนนันทวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นส่วนปี สองพันห้าร้อยสิบหก จบชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบปริญญาโทสาขาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียทางทีมข่าวช่องแปดได้ไปสืบข้อมูลความจริงจากสถาบันการศึกษาในประวัติของหลวงพ่ออลงกตพบว่าเดิมหลวงพ่อมีสองชื่อคือนายอลงกตพลมุกและนายเกรียงไกรเพชรแก้วหลวงพ่ออลงกตแท้จริงแล้วเรียนจบจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยโดยจบระดับมัธยมคือมศสองเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดแต่ในประวัติกลับระบุว่าจบระดับมัธยมที่โรงเรียนเทพศิรินทร์กรุงเทพส่วนเรื่องวุฒิปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นทางตำรวจได้ตรวจสอบทะเบียนนักศึกษาทั้งหมดแล้วไม่พบชื่อนายอลงกตหรือนายเกรียงไกรเป็นนักศึกษาของม.เกษตรแต่อย่างใดส่วนเรื่องวุฒิปริญญาโทจากสาขาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียนั้นอาจารย์ออสหรือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระชัยพุทธวงศ์อาจารย์และนักวิชาการด้านเคมีซึ่งเคยจบการศึกษาจากประเทศออสเตรเลียและมีเพื่อนอยู่ที่ออสเตรเลียได้ตรวจสอบแล้วพบว่าหลวงพ่ออลงกตได้อ้างว่าจบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่คณะวิศวกรรมของมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และในปัจจุบันยังไม่มีสาขาวิศวกรรมเครื่องกลในระดับปริญญาโทเปิดสอนเลยด้วยซ้ำงานนี้ก็ต้องรอหลวงพ่ออลงกตออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือหากใครเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของหลวงพ่อในสถาบันการศึกษาต่างๆก็ช่วยออกมา confirm ถึงประวัติการศึกษาของหลวงพ่ออลงกตให้สังคมได้สบายใจแล้วคุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้างถ้าชอบสรุปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ